หนูไปเรียนก่อนนะแม่
นักเรียนทำความเคารพ
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เชิญนั่งค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมีการสอบกลางภาคกันนะคะ เดี๋ยววิชาแรกนะคะก็คือจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
ฮ่า จะสอบแล้วเหรอเนี่ย ยังไม่พร้อมเลย
เดี๋ยวคุณครูจะแจกข้อสอบนะคะ ให้ทุกคนตั้งใจทำข้อสอบกันนะคะ เพราะว่านี่จะเป็นการสอบกลางภาคภาคเรียนที่หกของเราแล้วให้ทุกคนตั้งใจด้วยค่ะ ค่ะได้ทำข้อสอบได้เลยค่ะ ไว้ทำข้อสอบเสร็จแล้วเหรอ เก่งจัง
ก็แค่พยายามให้เต็มที่เท่านั้นเอง ระดับไวเหรอคะก็ทำได้
ได้คะแนนเต็มอีกแล้วเหรอ ลูกแม่เก่งจังเลย
ค่ะ
รักษาคะแนนนี้ไว้ให้ดีนะ แม่อยากให้ลูกเข้ามหาลัยดีๆ มีชีวิตที่ดีและอนาคตที่ดี
ค่ะแม่
คะแนนดีขนาดนี้วายาเรียนต่อสายไหนล่ะ
ยังไม่แน่ใจค่ะ
ลองสมัครหมอดีไหม
แต่แม่คะหนูยังไม่แน่ใจว่าหนูอยากเรียนหมอจริงๆหรือเปล่า
ทำไมล่ะลูก หรือว่าหนูมีอะไรที่สนใจมากกว่านี้
หนูแค่อยากลองพิจารณาทางเลือกอื่นดูบ้าง บางทีหนูอาจจะมีสิ่งที่หนูอยากทำอยู่จริงๆก็ได้
ได้แล้วแต่ลูกเลย
วายทำไมดูเครียดเครียดล่ะคะแนนออกมาไม่ดีเหรอ
ก็ดีนะ ได้คะแนนเต็มทุกวิชาเลยอะแต่กลับรู้สึกไม่ดีเลย
ฉันไม่เข้าใจเลยคนได้คะแนนดีแบบเธอกลับมาพูดแบบนี้เธอน่าจะดีใจไม่ใช่เหรอ ฉันเองยังไม่เคยได้คะแนนเกินห้าสิบด้วยซ้ำ แต่ฉันก็พยายามด้วยตัวเองสุดๆ
ดีใจได้ไงล่ะ เราไม่มีสิทธิ์พลาดเลย ถ้าพลาดสักครั้ง
ใครว่าล่ะ ชีวิตไม่ใช่แค่คะแนน วายรู้ไหมเราเคยโดนดูถูกเรื่องการเรียน แต่เราก็ผ่านมาได้ เพราะว่าเรามีสิ่งอื่นสำคัญกว่า ก็คือมิตรภาพยังไงล่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะครูอยากให้นักเรียนทุกคนนะคะทำโครงงานพิเศษค่ะ โครงงานนั้นนะคะก็คือโครงงานเพื่อเพื่อนค่ะ ซึ่งโครงงานนี้นะคะจะไม่มีคะแนน แต่ก็เอาง่ายๆก็คือคิดว่าเอ่อทำอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆของเราค่ะ
ไม่มีคะแนนเหรอ จะทำไปทำไม
ไม่เห็นต้องคิดมากเลยทำเพื่อช่วยเพื่อนไง งั้นเดี๋ยวงั้นลองข้าม
ไวช่วยทำโปสเตอร์ให้เราหน่อย เธอเก่งนี่
อืม ก็ได้ ไว้ช่วยติวข้อนี้ให้หน่อย
ได้สิ รู้ไหมวันนี้ฉันไม่ได้คิดเรื่องคะแนนเลยกลับรู้สึกดีมากๆ
เห็นไหมล่ะคะแนนที่มองไม่เห็นมันก็สำคัญจริงๆใช่ไหม
เก็บใจฉันเอาไว้เมื่อไรที่เธอต้องการให้ดูแลเธอในคืนที่แสนยาวนานจากนี้ไม่ต้องคิดว่าไม่มีไม่เห็นใครคนไหน ยังมีฉันทั้งคนจะเป็นเพื่อนเธอให้เธอนั้นได้นอนหลับถ้าเธอกังวลตัวฉันก็ไม่ต่างในคืนที่ดวงจันทร์ยังอบอุ่นไปด้วยมวลหมู่ดาวเธอยังมีฉัน